สวัสดีครับพี่น้องครับ บรรยากาศยามเช้าอยู่ทงไฮ่ทงนาคือเก่าเหมือนเดิม พบพ้อกับบ่าวกระโดนครับพี่น้องครับ มื้อนี้เป็นวันจันทร์ครับพี่น้องที่ยี่สิบ ตุลา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตอนนี้เป็นเวลาหกโมง ห้าหกประมาณหกเจ็ดนาทีเดียวพี่น้อง หกโมง ห้านาทีหกนาที ว่าจะลงทะเบียน ลงไอ้อันนี้ แอปเป๋าตังเปิดเข้าไปแล้วเน็ตล่มแล้วพี่น้องโอ้ย ผมก็ประมาณห้านาที ห้านาทีหกนาทีเลยนะตอนนี้เอา เพราะว่าให้ลงทะเบียนหกโมง หกโมงเช้า ฮอด ยี่สิบสองนาฬิกาเนาะ เริ่มลงเมื่อนี้ฮอดยี่สิบหกตุลา อ้าว ว่าจะเปิดเข้าไปว่าจะ ฮอดเวลาลงทะเบียนบู๊ยกับเบิดประเทศเนาะพี่น้องเนาะ เบิดประเทศ เพิ่นก็จอบได้แล้วเนาะ ฮอดหกโมงปุ๊บปั๊บเพิ่นก็เปิดแฟนเปิดเข้าแอปเข้านั่นเข้านี่ ผมลองเข้าไปเบิ่งเน็ตล่มพี่น้อง ล่มแล้วเน็ตล่มแล้ว เข้าบ่ได้ ต้องรอมันอีกสักพักพุ่นละ สวยๆจังลงใหม่ ใจเย็นบ่ต้องใจร้อน บ่ต้องร้อนเนาะพี่น้องเนาะ พอเหลือเวลาอีก ต้องอีกหกมื้อพุ่นละเนาะห้าหกมื้อนะเนาะ ยี่สิบฮอดยี่สิบหก ดีกันพี่น้องแอปเป๋าตังกระตุ้นเศรษฐกิจพี่น้องครับ กระตุ้นเศรษฐกิจ ใครก็อันที่ผ่านมาอยู่ ใครก็ที่ผ่านมาอยู่ยังบ่ทันได้ได้อยู่ได้เงินนะ เพิ่นติดหนี้ผมอยู่ได้งวดที่ผ่านมานะ โอ้อัน รอบที่ผ่านมารัฐบาลที่ผ่านมาเนาะมันติดหนี้ผมอยู่ได้ หมื่นหนึ่ง ยังบ่ทันได้ได้นำเพิ่นอยู่หมื่นเงินหมื่น เว้าเล่นเว้าหัวไปซะละครับพี่น้องครับบรรยากาศยามเช้า โอ้ย แมงจำปาเนาะบินเบินตะเวิงนี่มาวางไข่บ่เนาะ มาวางไข่บ่เนาะมีน้ำบ่เนาะบ่มีตัวนี้ โตอ่อนแมงจำปาก็เป็นแมงละง่ำล่ะพี่น้อง ว่าแมงละง่ำมันถอดปีกถอดนี่มากขึ้นมาก็เป็นแมงจำปา บรรยากาศยามเช้าครับ ประมาณนี้พี่น้องมืดครึ้มนี่ ลมก็บ่ลมครับนี่แต่ว่าทางตะวันออกนี่เป็น ตะเวนขึ้นนะครับพี่น้องครับ คลิปนี้บ่มีหยังหลายพี่น้อง ทักทายกันยามเช้าครับ รักษาสุขภาพกันนำเด้อ สวัสดีครับ